การขับรถเรื่องที่วางพักแขนในรถบางรุ่นและเข็มขัดนิรภัย EP สองร้อยหกสิบสาม ตอนที่ สองร้อยสิบห้า ที่วางพักแขนในรถบางรุ่นจากภาพทางด้านซ้ายมือ เข็มขัดนิรภัยข้อพึงระวังสำหรับเข็มขัดนิรภัยโตโยต้า อันนี้คือตัวอย่างข้อแนะนำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกอย่างคาดเข็มขัดนิรภัยอย่างถูกต้องถูกวิธีที่ใช้รถการละเลยไม่ปฏิบัติตาม จะเพิ่มโอกาสที่ได้รับการบาดเจ็บหรือได้รับบาดเจ็บรุนแรงมากขึ้นในขณะที่เกิดอุบัติเหตุ เข็มขัดนิรภัยของรถของท่านออกแบบมาสำหรับผู้ใหญ่ที่มีขนาดรูปร่างใหญ่พอที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยได้พอดี เด็กให้ใช้เบาะนิรภัยสำหรับเด็กจนกว่าเด็กจะโตพอที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยได้ ดูเพิ่มเติมที่เบาะนิรภัยสำหรับเด็กในหน้า เจ็ดสิบแปด อันนี้คือตัวอย่าง ถ้าตัวเด็กเกินโตเกินกว่าใช้เบาะนิรภัยสำหรับเด็กควรให้นั่งเบาะหลังแล้วคาดเข็มขัดนิรภัยในรถ จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุพบว่าเด็กที่นั่งเบาะหลัง และคาดเข็มขัดนิรภัยจะปลอดภัยกว่าเด็กที่นั่งเบาะหน้า หากเด็กต้องนั่งที่เบาะหน้าหากควรคาดเข็มขัดนิรภัยให้ถูกต้อง และหากเกิดอุบัติเหตุโดยที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยไว้เด็กอาจจะถูกกระแทกของถุงลมนิรภัยทำให้รับได้รับบาดเจ็บอันตรายถึงชีวิตหรือบาดเจ็บรุนแรงได้